ทำไมหลายคนเลือกทำประกันชั้นหนึ่ง มีข้อดีข้อที่หนึ่งค่ะ ซ่อมให้เราทุกกรณีไม่ว่ารถเราจะชนกับรถ สิ่งของสัตว์ ก็จะซ่อมให้เราค่ะ ข้อที่สองค่ะ คุ้มครองรถเรากรณีสูญหายไฟไหม้น้ำท่วมและซ่อมตามทุนประกันในหน้าตารางกรมธรรม์ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะคุ้มครองทุกกรณี อุ่นใจขับแบบสบายใจค่ะ ข้อที่สี่มีส่วนลดประวัติดี หากไม่มีการเคลม ปีที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เราสามารถเลือกซ่อมที่ศูนย์บริการ ยี่ห้อรถของเราได้เลยค่ะ หากรถเรามีอายุไม่เกิน ห้า ปี ทำประกันไม่ได้ใช้ถือว่าโชคดี แต่ถ้าหากต้องใช้แล้ว